เมื่อมีดวงตะวันเมื่อมีอันตรายจะแบกปืนไปสุดขอบฟ้าต้องเจอทั้งระเบิดต้องเจอทั้งคนตายกลับมาอยู่เคียงข้างเธอจะใช้ฝัน จะใช้ ให้เธอได้รู้ จะใช้ฝัน ให้โลกดู ให้รู้ว่ามันแค่ไหน แต่มันดาวอังคารโอนวาเลนไทน์จะจูบไปเตะไปสับขาอาจจะกลัวที่จะหลอกอาจจะงงที่ดูบ้าแต่จะมาอยู่เคียงข้างเธอ จะใช้ฝัน จะใช้ ให้เธอได้รู้ จะใช้ฝัน ให้โลกดู ให้รู้ว่ามันแค่ไหน ไม่ว่านอนกลางวันไม่ว่าวันอะไรจะต้องไปไม่ว่าไกลนักหนาจะทำให้คนอื่นได้ยิ้มเต็มหน้าเก็บมาอุ่นในหัวใจ ว่าท่วงทำนองเดียวกันกับความฝันดีๆที่หนังกลางแปลง
สวัสดีครับ ผมเต๋อครับ
สวัสดีครับ ผมแจ็คนะครับ
ครับ นี่ก็มาถึงตอนที่ 5 แล้วครับของรายการหนังกลางแปลงของเรานะครับ
ครับ
ซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยก็ยังคงเป็นสัปดาห์ที่ว่าด้วยเรื่องของหนังผีไทยอยู่
ยังฟิตนะ
ใช่ เป็นความน่ากลัวที่อยู่คู่กับสังคมไทยของเรา
ครับ แล้ววันนี้นี่พี่เต๋อ
ทำไมอ่ะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับหนังผีมุมมองแบบความสยองสยิว เสียวครับผม
โอ้โหนี่คือต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้วเลยใช่ไหม
ครบเลย ครับพี่เต๋องั้นเอางี้ดีกว่าครับท่านผู้ชม
ยังไง
เราย้อนกลับไปดูความเดิมตอนที่แล้วกันเลยครับ
โอเค ผมจะถามว่าไอ้ห้องเนี้ยห้องมืดเนี่ยทำให้คุณแจ็คเนี่ย นึกถึงหนังเรื่องอะไรหรือเปล่า
ชัตเตอร์กดติดวิญญาณ
ใช่แล้ว
หนังเรื่องนี้ทำออกมาได้น่ากลัวจริง
ส่วนใหญ่เลยน่าจะเป็นแต่ตอนจบที่แบบว่า คนดูมันพูดต่อกันได้
ผมว่ามันเป็น high concept ที่โดนเหมือนกันหมดนะฮะ
หนังผีที่ดีเนี่ยไม่ว่าจะชาติอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องมีความมาตรฐานระดับหนึ่งอยู่ แล้วหนังเรื่องชัตเตอร์เนี่ยผมว่ามันได้ผล
เป็นไงบ้าง
ดีครับผม
นี่ ผมจะบอกว่าที่ผ่านมานะเราก็ได้ไปชมกันแล้วว่าหนังผีไทยนี่มีการสร้างออกมาหลายรูปแบบมาก
ครับ ครับ
มีผีแม่นาคด้วย
ผีตลก
มี ผีตลกด้วยใช่ไหมผีดิบก็มี
ครับ กินตับ
แล้วก็มีผีใน ห้องถ่ายรูปห้องล้างรูป
อ๋อใช่
ใช่ไหมมีเยอะแยะไปหมดเลยผีอยู่ได้ทุกที่
โอ้ยอย่างนี้มันไม่เบื่อละ
อ๋อไม่เบื่อสิเพราะว่ามุกเนี่ยมันยังไม่หมดง่ายๆคนสร้างผีก็มีการคิด create มาจนปัจจุบันนี้นะ
ครับ
หนังบางเรื่องนะหนังผีบางเรื่องเนี่ยเขาก็สร้างขึ้นมาเป็นเหมือนแบบพอเราดูไปปุ๊บเนี่ย เราจะตอบตัวเองไม่ได้เลยว่าสรุปแล้วเนี่ยคนหรือผีอะไรน่ากลัวกัน
คนหรือผีอะไรน่ากลัวกันโอ้โหถ้าท่านผู้ชมฟังอยู่หรือดูอยู่นะครับก็คือผมคิดว่าน่าจะเป็นผีดิครับเพราะว่าคนมันจะไม่น่ากลัวอะไรฮะ
เออเนอะ
คนยังไม่ได้ตายเลยก็ต้องกลัวผีใช่ฮะ
เอาพูดง่ายๆน้องแจ็คเกิดน้องแจ็คเดินเข้าไปในซอยเปลี่ยวๆมืดๆคนเดียวนะน้องแจ็คเจอผีหลอกปุ๊บน้องแจ็คตกใจน่ากลัวใช่ไหมแต่น้องแจ็คไปเจอคนไม่ดีเข้าเนี่ยเขามีดมาจี้น้องแจ็คก็ทิ่มโป๊ะเอาเงินไปเงี้ย
โอ้โหอย่างนี้ต้อง <laughs> อย่างนี้มันต้องระวังทั้งสองฝั่งนะฮะทั้งผีแล้วก็คนถือมีดนะฮะ
ใช่ใช่ใช่น่ากลัวเหมือนกันนะ
น่ากลัวหมดเลยครับ
มันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองแต่ละคนนะ
ใช่ครับผม
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าผู้สร้างเนี่ยเขามีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้มาถ่ายทอดให้เราดูยังไง
ได้เลยครับ
โอเค
จริง อันนี้มันเรื่องจริงอยู่แล้วแหละ หนังผีมันยังจินตนาการใช่ไหมแต่ชั่วนี่มันชั่วจริงๆอ่ะมันไม่ใช่นั่นหรอก
ก็คนน่ากลัวกว่าผีอีกนะบางทีอะไรเงี้ย
และอีกอย่างเราเจอคนเราเจอแต่คนอะทุกวันเนี้ย
ผมว่าจริงนะเพราะว่าผีก็เกิดจากคนแหละ
คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าทุกวันนี้เราบางทีเรามันก็เหมือนกับประมาณว่าเป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้ค่ะแต่คนนี้คือมันมีทั้งคนชั่วและคนดีเพราะฉะนั้นคนชั่วมันก็ต้องน่ากลัวกว่าอยู่แล้ว
การประสบความสำเร็จของหนังผีไทยแนวสยองขวัญอย่างชัตเตอร์กดติดวิญญาณก่อให้เกิดกระแสความคึกคักขึ้นมาในตลาดหนังผีไทยหลากหลายผู้สร้างภาพยนตร์ต่างทยอยกันสร้างหนังผีออกมาปีละหลายเรื่องซึ่งแต่ละเรื่องต่างก็มีแนวทางในการหลอกผีที่แยกย่อยแตกต่างกันออกไปจนกลายเป็นสีสันให้กับวงการภาพยนตร์ไทยอย่างมาก แนวทางหนึ่งของหนังผีแนวสยองขวัญคือการใช้ผีเป็นตัวหลอกหรือตัวช่วยให้ตัวละครเอกได้พบความจริงหรือความลึกลับที่เกิดจากตัวคนที่ยังมีชีวิตเป็นผู้กระทำเอาไว้อย่างภาพยนตร์เรื่องเฮี้ยนหรือสวยลากไส้ที่เล่าเรื่องราวของความลึกลับน่ากลัวในโรงพยาบาลที่มีเจ้าของอาชีพเป็นผู้กระทำ
คุณเป็นไรเปล่าคะคุณ
การใช้เรื่องราวความน่ากลัวและบรรยากาศการหลอกผีเป็นตัวเผยธาตุแท้ของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอย่างภาพยนตร์เรื่องคนผีปีศาจของผู้กำกับอายุน้อยแต่มากด้วยฝีมือชูเกียรติศักดิ์วีรกุล
หนูไม่รู้ว่าน้องอาร์มเป็นอะไรเขาบอกว่าพี่สุดใจอยู่ข้างบนแต่พอถามว่าพี่สุดใจยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าเขาก็บอกว่าไม่แต่ถ้างั้นตกลงอ่ะพี่สุดใจเป็นอะไรกันแน่คะ
สุดใจมันไม่ใช่คน มันเป็นปีศาจมันกำลังจะมาเอาหลานกู
ป้าบัวเป็นอะไรไปคะ
กูไม่ใช่ป้าของมึง กูเป็นเจ้าพ่อ เหมือนกัน มึงสูรู้นัก กูจะจัดการกับมึง
ถ้าเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์จริงอ่ะตอบหนูหน่อยสิว่าใครเป็นคนฆ่าพ่อแม่หนูและตอนเนี้ยมันอยู่ที่ไหน
มึงอย่ามาท้ากูนะ กูไม่ช่วยคนพลอยอย่างมึงหรอก
เจ้าพ่อไม่รู้มากกว่ามั้ง
มึงมาท้ากูมึงต้องตาย